คำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จนกระทั่ง จำเป็น จำพวก เจ็บไข้ เจ็บไข้ได้ป่วย เจ้านาย ใจร้าย ชมเชย ชมพู ช่อฟ้า ช้อนชา ชัยชนะ ชายแดน ชาวประมง ชื่นใจ ชุดนอน ชุมชน ชุ่มชื่น เชิงเขา เชิญธง ซ่อมแซม ดอกแก้ว ดอกโกศล ดอกซ่อนกลิ่น ดอกเฟื่องฟ้า ดอกมะเขือ ดอกรักเร่ ดังนี้ ดินร่วน ดินสอสี ดูเล่น ได้แก่ ต้นกะเพรา ต้นกาแฟ ต้นข้าว ต้นคว่ำตายหงายเป็น ต้นคุณนายตื่นสาย ต้นแค ต้นชงโค ต้นชะอม ต้นตะไคร้ ต้นแตงโม ต้นทับทิม ต้นเทียน ต้นนุ่น ต้นบานชื่น ต้นบานไม่รู้โรย ต้นเฟื่องฟ้า ต้นมะกอก ต้นมัน